สวัสดีค่ะ วันนี้อ่าเดี๋ยวพามาชมงานอ่าสองคูณสามเมตรนะคะ เป็นงานซุ้มหญ้าแคร่ค่ะ อันนี้ตัวแคร่นะคะขนาดสองคูณสามเมตรค่ะ แบบกั้นพิมพ์สามด้านนะคะ แล้วก็มีที่วางของให้หนึ่งด้านค่ะ ด้านหลัง หลังคานะคะ มุงด้วยหญ้าแฝกค่ะ ซึ่งจะมุงให้หนาๆถี่ๆเลยจ้า อันนี้ลวดลายสวยงามเลยนะคะ อ่ารับน้ำหนักได้เยอะนะคะ เพราะว่าทางช่างนะคะมีเทคนิคในการรอง อ่าคานนะคะ ซึ่งจะรับน้ำหนักอ่าขึ้นสิบคนได้สบายเลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาที่เพจทีมงานอุบลไผ่ศิลป์นะคะ หรือแอดไลน์เข้าดีเบอร์ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า เก้า เก้า แปด เจ็ด ทักหาแม่ค้าได้ตลอดเลยจ้า สำหรับวันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ